พี่น้องเอ๋ยคันว่าความคนเว้าขมในอย่าเฝ้าจมล่างเธอขมขี้เพียภายหน้าหากสิดี อย่าเฝ้าติเตียนเว้าพักกระเดาว่าขมขื่นบัดได้กินลาบก้อยสิหลงย่องว่าดีสั่นแล้วนะครับ พี่น้อง 10 นิ้วน้อยๆนะครับกราบสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์นะครับ ให้การสนับสนุนช่องโดยเกษตรอีสานยุคใหม่เบานิ้วคนโกคือเก่านะครับมื่อนี้นำผ้าพี่น้องนะครับยนยนมาหาเบิงงัวทางอำเภอเรดอุดมนะครับ นำผ้าพี่น้องนะครับ มาเปิดราคางัวคือเก่านะครับ เปิดหน้าคอกเลยทีเดียวนะครับ หลายคนก็กำลังจอบถ่าเบิงอยู่นะครับ โอ้ยลงงัวถึกๆให้เบิงน้ำแน่นะครับ เอาก็ยังเป็นช่องใหม่นะครับ พี่น้องขอบพระคุณในหลายที่ทุกท่านนะครับ ให้การกดติดตามกด Subscribe นะครับ ยังเป็นช่องน้องใหม่เด้อนะครับ พี่น้องก็ถือว่าเป็นช่องของพี่ของน้องก็แล้วกันนะครับ เป็นสื่อกลางช่องของพี่ของน้องนะครับ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ พี่น้องอยากจะขายงัวขายควายนะครับ พี่น้องอยากให้ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์นะครับ เป็นสื่อกลางนะครับ ในการขายงัวขายควายของท่าน นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการขายนะครับกะส่งคลิป วิดีโอนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดของงัวควายและก็เรื่องของคะแนนนะครับ ส่งมาได้เลยเดี๋ยวผมจะปัก นะครับไล่ไว้ให้ส่งมาทางไล่นะครับ ผมก็เสียออกมานำเสนอออกอากาศในพี่ให้น้องนะครับได้เบิ่งสู่กันนะครับ เอาแจ้งข่าวกันแล้วกันนะครับ พี่น้องรายละเอียดต่างๆก็ทักไลน์มาสอบถามได้นะครับ ผมจะแปะไลน์ไว้ให้เด้อนะครับ มื้อนี้ก็นำผ้าพี่น้องนะครับ มาเปิดราคางัวทางเดชอุดมจักหนึ่งโคมกับอีกหนึ่งแม่สาวผสมเรียบร้อยนะครับ ลักษณะก็ดีราคาก็เอาพอฟังของเพิ่นอยู่นะครับถือแน่อยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดกันเลยนะครับ นะครับ ไปพอก็เจ้าของงัวมันเลยนะครับ ซื้อหยังก็ครับ
ชื่อตายค่ะ
คุณตายนะครับ บ้านหยังก่อนเนาะนี่
บรรทัดพ่อสีค่ะ
บ้านท่าโพสีเลย อันนี้เป็นโรงเรียนหยังเนาะนี่
ฟังสายมือเป็นโรงเรียนพ่อสง่าค่ะ
โรงเรียนโพสงา
ค่ะค่ะ
ด้านหลังโรงเรียนเนาะนี่ถือว่าหลังโรงเรียนโพส้งาเนาะ
ดานขางค่ะด้านขาง
ข้างโรงเรียนโพสงานะครับ
ก่อนจะถึง
อันตำบล
ท่าโพสีค่ะ
ท่าโพสีเดชอุดมเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
งัวตัวนี้นะครับ เป็นงัวแม่สาวท้องแรก ผสมเรียบร้อย
ผสมเรียบร้อย
จักเดือนครับผสม
จะ4 เดือนวันที่26นี่ค่ะ
ตรวจระบบท้อง
ตรวจแล้วค่ะ
ลูกยังครับผสมใบหลอด
ใบ ลูกแดงอลังการค่ะ
แดงอลังการมีใบมีหลอด
ค่ะ มีใบมีหลอดครบค่ะ
ครบเลยนะครับ
แม่นค่ะ
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดอยู่47ค่ะ
ราคา 47 นะครับบุรวมทรง
บ่รวมซองค่ะ
ตำหนิบ่มีเนาะ
บ่มีค่ะ
เครื่องดำด้วยนะครับ แต่หัวนุ่มก็ ดำอยู่นะครับ เพราะว่าเกือกขี่มา
<laughs>
อ้าว
จืดแหน่จักหน่อย
จืดในจังหน่อยนะครับพอดีฝนมันตกเมื่อกี้เพิ่นเฮาก็เอาเข่าของนะครับ
แม่นค่ะ
สูงราวๆ140ได้เด้เนาะ
ประมาณ40กว่าอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า
140กว่านะครับ มันสูงเนาะเบิ่งสูง
เจ้าของนี่ก็160
160ไปยืนมั้งยืนไกลๆมั้งนี่นะครับใส่เพิ่นไปยืนไกลๆให้เพิ่นไปเหยียบขี้นี่นะครับ160มีนะครับ140กว่าเนาะ
แม่นค่ะ
มีนะครับเอา47นะครับท้อง 4 เดือนมีใบมีหลอดพร้อม
7 ใบไม่หลอดค่ะ
แดงอลังการ
ค่ะ
ถัดมานะครับ ตัวนี้ขายคือกัน
ตัวนี้ก็คล้ายค่ะ
ตัวนี้เป็นแม่ของตัวนี้นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นแม่ของนี่เป็นลูกแรกของตัวนี้นะครับ ตัวนี้สูงประมาณ140ได้
140ได้อยู่ค่ะ
ครับหนาใหญ่ ผสมทับเมื่อกี้นี่
แม่นค่ะ
ทับโตเนาะ
แม่นค่ะครอบตัว
ทับโต แต่ตัวนี้ขายพร้อมลูกว่ะ
ขายพร้อมลูกค่ะลูก
ขายพร้อมลูกด้านนอกนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลูกนะครับ
ด้านนอกค่ะ ลูกเทิก
ลูกตัวสุดท้ายของมันเนาะ
แม่นค่ะ
มันได้ลูกสาม
ลูกสามอยู่ในท้อง
หนึ่งสามในท้องอ่ะ
ค่ะ
ตัวสาม
แต่สามกำลังสมนี่ละ
กำลังสม <laughs> ลูกตัวนี้แม่นะครับ
<laughs>
อีกลูกตัวหนึ่งผูเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ตัวนี้ก็ถือว่าหนาเนาะขาใหญ่แห้ง
แม่นค่ะสูงยาว
ขาใหญ่ ยาวให้ลูกนี่แหละครับ ลูกตัวเมียมันได้เบิ่งลูกตัวผู้มันนะครับด้านนอก หูก็งามอยู่นะครับ เครื่องดำบ่ เครื่องบอกบ่ดำปานใดเนาะ
บอค่ะ
บ่ดำปานใดนะครับ
แต่ว่าลูกนี่สุดยอด
แต่ว่าลูกนี่สุดยอดเพิ่นว่า เอานะครับ เดี๋ยวพายเบิ่งลูกมัน นี่ลูกมันนะครับ ด้านนอก
ประมาณ7 เดือน
ตัวผู้ 10 เดือน
7 เดือนค่ะ
โอ้7 เดือนนะครับ พี่น้อง7 เดือน สูงน่าจะ130บวก ไง นะครับ ลูกของหยังนี่ผสมหยัง ทับโต
ทับโตค่ะ
ทับโตเนาะให้ลูกงามนะครับบ่มีตำหนิเลย
โตคือกัน
นะครับ ขาใหญ่เล็บงามนอกใหญ่ เปิดคู่เนาะแม่ลูก
แม่นค่ะ
เท่าไดครับ
77ค่ะ
77นะครับ พี่น้อง ต่อรองได้ขนส่งเองเด้อนะครับ เอาถ้าสนใจเลยครับ โทรมีเบอร์โทรปะ
088480 8734
088 480 8734นะครับ
ค่ะ
อันซื้อหยังก็ครับ
ชื่อใต้ค่ะ
คุณตายเบอร์เฟซบุ๊กมีบ่
มีค่ะ
เฟซบุ๊กซื้อหยังเนาะ
Facebook จุฬาลักษณ์บัวงามค่ะเป็นภาษาอังกฤษค่ะเสิร์ชเป็นภาษาอังกฤษ
จุฬาลักษณ์ โอ้หาพ่อวะเนาะพี่น้องเอาโทรมากันแล้วกันนะครับพี่น้อง
ค่ะเข้ามาก็ได้
อยากได้ก็โทรมาต่อรองเนาะ
ค่ะ
สอบถามราคา
ค่ะ
งวหน่อยตัวนี้นะครับ7 เดือนเนาะ7 เดือนเนาะ
7 เดือนค่ะ
ข้อใหญ่หนัง หนาแห้งนะครับ พี่น้องเล็บงามนะครับ เล็บผมมีตำหนิเลย มีตำหนิอย่างเดียวนั่นล่ะมันเกือกขี้ ขานี่ใหญ่ท่าใหญ่อันนี้เป็นลูกของแม่ตัวนั้น เปิดคู่นะครับ77แม่ลูก แม่เพิ่งทับไป ถือว่าเป็นขาย ครอบครัวเลยนะยกเลย
แม่นค่ะขายยกครอบครัวเพราะว่าเสียกันเรียกกับห่องนะคะ
โอ้เป็น เมียสองผู้หนึ่งแต่ว่าขายแยกราคานะครับ
แม่นค่ะ
พี่น้อง ถ้าเบิ่งแล้วอยากได้เหมาร่วมก็มาเหมาเอามาต่อรองเอาเด้อนะครับ เอามื้อนี้ขอบคุณคุณตายครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ